ไม่ดูชื่อ
เอาเฟรไฟมาจับไปดิ
รอบหน้า first Omen มาเลยนะตี
นะ
แบนฟอร์เรน first Omen มาเลย
เฮ้ย
ซ้อมให้กูซ้อมโอเมน
เอออยากเห็นโอเมนพี่มิกเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
แบนกันทั้งตัวเหี้ยไม่เวอร์
เหรอวะโหดเกินพี่เท่ามาร์กี้วะเท่ามาร์กี้วะ
โอ้ยมาร์กี้ก๊อปกูไปเยอะอยู่
เมื่อกี้เหรอ เจอตอนแรกเห็นออก damage กันหมดเจอผมในซ้อมปุ๊บแม่งออกตามผมหมดเลย
อ๋อน้องตีออกก่อนใช่ปะน้องตีออกก่อน
เจอผมในซ้อมมา
โอ้ยกลัวพลังแฝงวะพี่เหี้ยทำไมวะ
เอาอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราเล่นแบบไหนตีโฟกัสเก็บดิ
ตายเกิดมาดีแล้วตายเกิดมาดีแล้วผมว่าถูกแล้ว
กูต้องเอาไอ้นี่มาไอ้รีคอเวอร์
นะ เอาออฟมาดีแล้ว
ไม่ได้กูเป็นคนแบบ
กันม้าไงกันม้ากันซาต้าไงซาต้าอติวืดเลย
มันจะได้อันติมันจะถึงตัวกูหรือเปล่า ลูกกระจอกติดไปเงียบแล้ว
โฟกัสเกมโฟกัสเกม
คุมกลางคุมกลางคุมกลางไปเลยคุมกลางได้เลนข้างเป็น2 fighter คุมกลางเล่นกับเอนันดอร์ เล่นกันไป3คนอะ เลนไหนเดินได้ก็เดินตอนมันให้เจ็บอะมันเล่นไม่ได้หรอกต้นไม้อะ ให้มันเดินต่ำตลอดอะ
เจอหน้าจับเจอหน้าจับได้เลยเว้ย
เออ
เคลียร์ได้ก่อนนะพี่
มาหน่อยมาหน่อยพี่นะ ตัวเล็กใช่ป่าวะ เดี๋ยวผมเก็บ skill หนึ่งเวลาพี่ตีหน่อยดิพี่ตีหน่อยดิ
ได้
เวทต่อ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 
มาผมมีฟิกด้วยพี่
เดี๋ยวเคลียร์กลางให้เล่นได้นะ ไหววะ
เยอะว่ะพี่
พี่เลย
เอาให้มันเอาให้มันเอาเลสให้มันเอาเลส
เฮ้ยผมรวบได้เนี่ย ต้องออกต้องออกต้องออกโอ้ยออกไม่ทัน
ออกไม่ทันเว้ย ตอนแรกที่เราไปรวบอะใช่ป่ะกดรวบปุ๊บออกเลยเว้ย
ใช่ก็ผมออกแล้วออกไม่ทันไงตะกี้เอ้ยต้องติดโซโล่ว่ะ
ขาก็ยังจนอยู่นะเจม
กดเทลมาเจอบ้าเปล่าเจอใครเจอน้องตี
เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อน เราคุมพุ่มเลยเราคุมพุ่ม
คุมไปคุมไปเดี๋ยวเอ็นดอนจบเล่นใจเย็น
อย่าไปเจ็บนะเว้ย
เล่นนะเล่นในโซนอย่าลืม
ผมมีนี่
ผมมีฟิกนะเว้ยพี่เจมส์เล่นมังกรเล็กได้อยู่
คุมไปคุมไป
สีแล้วมาขาดสีแล้วมาขาดสีนะมาขาดสีนะ
ลากมาหน่อยนะ
ผมมาได้
ไม่เปิดตัวนะ
บีบมาอยู่บีบ
ยก
ผม
ยก
มาอยู่ใจเย็นระวังระวัง
โอ้ยเฮียแม่งเอ้ยต้องเล่นในนี่ว่ะผมพี่เจมส์โดนพี่เจมส์ซักสวยว่ะ รวบได้เลย รวบโดน รวบโดน อย่างนี้ได้หมดเนี่ยโอ้ยส้นตีนนี่แม่งจะสี่ป่าวะไอ้สวย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
ไอ้เบลเลยเอ้ยชาเอ๋บูไม่ใช่เหรอ
บูเอ้ยไอ้มังกรเล็กก็ได้นะพี่มิกตัดผมตัดตัวเล็กกัน
เออไม่คนบางให้กูเลยเหี้ยหมา
ใช่ใช่ต้องบังถ้าไฟแบบนั้นอะ
บางสู้ได้หรือว่ากูผลักมัน
บังไปเลยคือยืนบัง skill ไปเลยในโซนอะ
เคลียร์กลาง
มันเวลสี่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เคลียร์กลางก่อนพี่มิก
ใจเย็นใจเย็นทำไมเฮ้ย buff มันขึ้นสอง buff พร้อมกันนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่แบบพี่มิกถอยมาก่อนดิ
โอเมนไม่สี่
ใจเย็นใจเย็น
รอดรอดรอดกูรอด skill เยอะเว้ย
มันเจ็บนะ
ตายนะไอ้เหี้ยตายนะสวย
มาอยู่นะ เข้าเลนมาได้นะ
เข้าเลสเข้าเลสกูมากูมากูมา
อันนี้ผมมีฟิกผมมีฟิก
ยังไม่ออกจากเลนเลยดีกว่า
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยโดนสองตัวเลย
เมื่อกี้ผมไม่มียกไม่มียกไม่มียกเมื่อกี้ไม่มียก
ยกสวยเห็นอยู่
ไม่มีพี่ไม่มี ยกไม่มาวิดีโออ่ะ
โอเคเคลียร์กลางตามไปเอาฉี่ไปตอนนี้น่าจะฉี่แล้วไม่เบรกแล้วนะคุมกลางคุมกลางคุมกลางมอง map กลาง
ใช้เรียกเวทตบปากเลย
เมื่อกี้มึงเรียกอยู่คนเดียว
ทำได้เมื่อไหร่สัตว์13ไอ้เหี้ย
อันละอันละ
กูตรงกู
ช่วยอยู่
โอ้ยเคลียร์กลางอยู่ผมเคลียร์กลางอยู่
เฮ้ย
มันแข็งมันแข็ง
ผมมาช่วยได้เล่นในโซนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ตาเจ็บ
มา กูมาเฮ้ยเอามันหน่อยดิ
เอ้ย
เฮ้ยมาช่วยอยู่
โอ้ยเหี้ยต้นไม้รวบนะเว้ยต้นไม้นะพี่ใจเย็นนะเว้ยถอยมาค่อยๆเล่น
ได้ได้ได้เล่น
ว่าขาดปลาไปแล้วกูกันว่าขาดให้แล้วกูกันว่าขาดให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาตายขาตายผมเล่นนี่มึงฟิต
ได้
เอ้ยโดน
ใจเย็นใจเย็นกลับไปฟาร์มเอา buff
พูริฟายพูริฟายพี่
บูบูบูมังกรล่างเล่นล่าง
เข้าบูเข้าบูเข้าบูมังกรใหญ่เคลียร์กลางก่อน
เอามังกรก่อนบูน่าจะยังไม่เกิด
เฮ้ยตีกูว่าได้ได้นะตีตีตี
ได้
ตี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 
ตีป้อมไปตีป้อมไป
กลับไปเอาบูได้นะเว้ยไอ้เข้าบูมันเข้าบูมันเข้าบูมันดูหน่อยดูหน่อย
ผมตีตัวเล็กรออยู่ผมตีตัวเล็กรออยู่
เฮ้ยปามือไปแล้วมันปามือไปแล้วมันปามือแล้วมันปามือแล้วระวังใจเย็นใจเย็นตายตายเล่นเล่น
เอ้ยตายตายตาย
ไล่เทล
น้องตีเข้าเล่นก่อนเลยเหี้ยมันจะลำ
ตีหน่อย
แรงนะ
<laughs>
เฮ้ยนกพิราบนกพิราบไม่มีแล้วน่ะนกกระจิบแล้วน่ะ
สวยช่วยตีหน่อยตีกูไม่ไหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ระวังโอ
เอ้ยสวย
มันมือไปแล้วมันมือไปแล้ว
แล้วตี
โอเมนไปนะโอเมนไปนะ
ออกได้ออกได้
ไอ้ฟอนต้องตีนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
รอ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 
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะพี่ไม่มีฟิกแล้วพี่ได้มั้ง
โอ้ไม่มีพันดี
ใจเย็นใจเย็น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้กลางได้กลางได้กลาง
ว่าขาดเจ็บหนักโอเมนพิริฟายเจ็บหนักกลับบ้าน
ต้องแมปไปรอซอนบนให้หน่อยด้วย
ฟาร์มฟาร์มไปบนที่เหลือเบรกกับซับไปบนดิ
ได้เราด้านถ้าด้านล่างมันเคลียร์แล้วเรามา
กันได้กันได้กันได้
ล่างไม่มีอะไรล่างกลางไม่มีอะไร
เลดเกิดเลดมันเกิดเลดมันเกิด
ได้เล่นได้เล่นได้
เอาแล้ววะ
ช่วยอยู่
ใจเย็นใจเย็น
ม้าตีแล้วถอยถอย ถอยถอยถอย
ค่อยๆนะ แล้วมันบินซาต้า
ยก
ไม่มีพี่
ถอยถอยเลยถอยเลย
ไอ้ผมบังอันนี้ได้นะเว้ยผมบังอันนี้ได้นะเว้ยมา
สับ
มาทีเดียว
โอ้โห
โอ้ยเฮียไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โดน
ไปล็อกไปแล้วไปล็อกไปแล้ว
ตายหมดแล้ว
โอ้โหจัดเลยใช่ใช่คนละทีคนละทีคนละที พี่มิกเอาหน่อยพี่มิกสวยหลบปูเข็มไป
วงกลางเปิดแมปดักตอนไปเรื่อย
แข่งว่าคอมเมนต์หาย
ๆดักได้เลยนะ
หายหมด
เมาดาร์กเมาดาร์กกูไป
ต้นไม้มีเว้ย
มาตีดักมาตีดักเลยมาตีดักเลย แทงไม่ไหววะ
จะกลับไปฟาร์มเล่นล่าง กลางไปตีเล่นได้ก่อนแป๊บนึงนะ ไอ้มีเพื่อนโลนะ
ฟาร์มไปไล่บัฟล่างไปไล่บัฟล่างไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาไปไล่บัฟล่างไปไล่บัฟล่างปล่อยล่างเลยปล่อยปะเดี๋ยวไปปล่อยล่างเลยนะ เดี๋ยวผมดูบนให้ก่อน
พี่มิกถ่ายมาก่อนนะพี่
ผมรีผม
ใจเย็นนะเอ้ยปล่อยตรงนั้นห้าตรงนั้นห้าหนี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 ได้ปะบนฟรี
ไม่เป็นไรด้วย
ได้ปะบนฟรี
ม้าได้ skill ม้าอยู่ได้
มันพุ่งเอานะเอ้ยจับหน่อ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 ย
สวนไปบนสวนไปบนสวนไปบนเว้ยล่างไม่เล่นล่างไม่เล่นล่างไม่เล่น
ไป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 ล่างเลยไปล่างเลยไปล่างเลยเอาล่างต่อเลย ดันล่างไปด้วยบนได้คลิปแล้ว
ไอ้ผมกักได้ผมกักตรงนี้ได้นะ ใครมาพลิกเอาได้ปะตรงนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมต่อเลือด
ล่างอ่ะ
เก็บป้อมก่อนใจเย็น
พี่มีเดี๋ยวเล็กแค่เล็กกลางล่างพอเลยไป เฮ้ยคุม
เอ้ยมาดิมาดิผมมีพลิกนะเว้ย
ผม
สามตัวสามตัวหลัง โอ้ยต้นไม้แม่งโซน
ตีอยู่ตีอยู่ตีต้นไม้อยู่
เชื่อไม่ได้เอาติดต้นไม้อยู่ สวย
สวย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 
แล้วเทลกดเกิดมา
ล่างมีคลิปมีมังกร
พอล่างตีเดียวพอแล้วมากลางไว
ล่างไม่เหลือคลิปแล้ว
ๆมากลาง
บนกับกลางบนกลางเล่นบนกลาง
แล้วกลางเข้าแล้วกลางเข้าแล้ว
ตีป้อมกลางให้หน่อยตีป้อมกลาง
ต้องตีป้อมไงวะ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดบน
บนต่อบนต่อบนต่อ
กลางเว้ย
เดี๋ยวกูไปล่างให้พวกมึงเล่นกลางกันไป
วอลขาดครึ่งหลอดวอลขาดครึ่งหลอดนะวอลขาด
ตีกลาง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 
ตีกลาง ยังพอได้อยู่นะดูได้ก่อน เฮ้ยไม่ต้องเล่นเยอะนะเราคลิปล่างนะ
ถอยถอยมาเล่นล่างไง
คลิปล่างมาแล้วนะ
ไม่มีฟิกนะ
ไม่ปล่อยเลยถอยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไปรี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 ถ้าไม่เอาไปรีเลย ถอยนะอย่าโดนจับนะใครไปใครไปใครไป เวฟล่างทำแล้วใช่ปะถ้าทำแล้วไปดาวเลย
ทำแล้ว
รอได้
มา
ผมมี flicker นะผมมี flicker นะไฟเนี่ย
ได้
มันจะมาเนี่ยเดี๋ยวรอให้ได้เนี่ย
เล่นปะ
ไปได้
เดี๋ยว
เนี่ยรอให้อยู่เนี่ย รอรวบสวยๆ
โหเฮียต้นไม้แม่งขัด
ถอยเล่นหลังเล่นหลังเล่นหลัง
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
บังให้หน่อยบังให้หน่อย
โหผมตายก่อนเหรอ ไอ้ไม้ตายหายเลยพี่
ผมยกไอ้นั่นน่ะ
เทลฟิกแล้ว
คนละทีคนละที
สวยซาต้า
ตาฟิกแล้วน่ารัก
มีคลิปกลาง
หนังตะลุง
ไปจบกลางได้นะพี่เจมส์
เจมไปเจมไป
ผมดันคีบอยู่
แม่งหนีสุดชีวิต
เดี๋ยวผมเอ็นเองเดี๋ยวผมเอ็น
กลัวดิกลัวดิ
ไอ้สัตว์ไอ้ตีแม่งกูแผ่นตา
ดูมันหนีดิดูมันหนีดิ
ผมขายตัดคิวออกทารอนผมออกทารอนละออกทารอน
ทารอนไอ้เหี้ย
ไม่กูไปฆ่าไว้ตี คิวเลยนะ
ค่อยไปฆ่าในแรงเดี๋ยวค่อยไปฆ่าในแรงสักสถิติมันไม่บันทึก รีบเล่นแรงเหี้ยแล้วปล่อยให้ในแรงอ่ะ